สวัสดีครับ เป้ปกรณ์รถมือสองรถครอบครัวนะครับ ช่องนี้จัดให้อีกแล้วนะครับ Ultimate นะครับเข้ามาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ วันนี้เข้ามา สาม คันนะครับ มีขับ สอง คันนี้คือคันนี้นะครับ ขับสอง หนึ่งอ่าขับสอง สอง คัน ขับ สี่ หนึ่ง คันนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัว Ultimate นะครับ ตัวใหม่นะครับ ปี ยี่สิบสอง ใหม่แค่ หกหมื่น นะครับคันนี้ คันข้างหลังก็มีนะครับ สีเทาดำนะครับ แต่ผมอยากจะให้ดูคันนี้ก่อน เพราะว่าตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งล้านกว่าบาทนะครับ และสเปคที่ได้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออปชันนะครับ เรื่องระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยล้ำๆเลยนะตัวนี้นะครับ Ultimate นะครับ ตัวนี้นะครับ หลายคนตามหาอยู่นะครับ บอกเลยว่าเสื้อเป้ได้รถเลยนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้านะครับ กระจังหน้าของเขานะครับ จะเป็นอ่าโครเมียมนะครับ โครเมียมเขี้ยวคว่ำพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ติดตั้งมาให้ครบทั้ง สี่ จุดซ้าย ซ้าย สอง ขวา สอง นะครับ สีสันผิวพรรณรถได้สภาพเดิมแท้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้วครบนะครับ เช่นกันนะครับ แล้วก็มีไฟหน้าที่เป็นแบบอ่า bi-beam projector นะครับ พร้อมลำแสงนะครับ ช่วยนะครับส่องสว่างเวลาขณะดับรถนะครับ พอดับรถปุ๊บนะครับ ไฟก็ยังติดอยู่นะครับ นี่คือสเปคของเขานะครับทำให้คือเวลาจะเข้าบงเข้าบ้านนะครับ มันจะช่วยส่องสว่างให้เรานะครับ ไฟนี้นะ แล้วก็รถนะครับจะมีไฟ daytime ให้ด้วยนะครับ ไฟ daytime ติดตั้งมาให้นะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ สีดำสีเดิมนะเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ส่วนเรื่องออปชันนะครับแม็กของเขานะครับ จะได้เป็นแม็กปัดเงาขอบใหญ่นะครับ จะได้เป็นขอบ ยี่สิบ เลยนะครับ ขอบ ยี่สิบ ล้อโตๆแบบนี้ยางเป็น Bridgestone นะครับ ยางหลายหมื่นนะครับ บอกเลยว่ายางหลายหมื่นมากนะครับ รถสภาพใหม่กริบนะครับ โครงสร้างรถสภาพเดิมนะครับ คงความเดิมทั้งหมดนะครับ หล่อๆเดิมๆสวยๆนะครับ ตัวเครื่องเครื่องเนี่ย หนึ่งจุดเก้า นะครับ ขับสองนะครับ ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ สเปคถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่าใครอยากจะซื้อสดผมก็ขายนะครับ ซื้อสดก็ขายจัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับ รายได้ก็เป็นสองเท่าของค่างวดนะครับ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์เนาะ งวดผ่อนอยู่ประมาณหมื่นแปดสองหมื่นนะครับ ดอกเบี้ยก็เป็นดอกเบี้ยถูกนะครับ ดอกเบี้ยสองบาทกว่านะครับ ดอกเบี้ยสองบาทกว่านะครับ ระบบนะครับ ระบบเบรกต่างๆนะครับ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ทั้ง สี่ ล้อนะครับ แล้วก็มีระบบกระจายแรงเบรกแบบ อี ดี บี นะครับ แล้วก็เสริมแรงเบรกแบบ อี บี นะครับ เรียกว่าระบบ safety นะครับ ติดตั้งมาให้ครบแล้วนะครับ กระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ครบนะครับ ภาษีพรบที่อยู่หน้ารถตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าขึ้นว่าขาดไม่ขาดนะครับ แต่ว่าอย่าเป้ต่อให้หมดเลยนะครับ ต่อให้หมดนะครับ ภาษีพรบนะครับ ต่อให้หมดไปยันปี หกแปด เลยนะครับ กระจกนะครับเดิมๆนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ มีระบบ security อ่า security alarm นะครับ ป้องกันการโจรกรรมติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ติดตั้งมาให้แล้วครบเลยนะครับ ตัวนี้กระจกได้เป็นกระจกนิรภัยนะครับ ติดตั้งมาแล้วนะออปชันใหม่ๆนะครับ หูจับประตูจะได้เป็นตัว smart entry นะครับ มีปุ่มให้นะครับแบบนี้นะครับ ถ้าจะล็อกได้ต้องกุญแจจะต้องอยู่นอกรถนะครับ มันถึงจะล็อกได้นะครับ ก็สไตล์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยนะครับ ด้วยความที่มีความหรูหราของเขานะครับเซิร์ฟเพิ่มเส้นสปอร์ตคือเส้นโครเมียมตรงนี้นะครับ ติดมากับขอบกระจก แล้วก็โลลาบงลาบา อ่าเสาอากาศติดตั้งไม้ครบเลยนะครับ ตัวนี้จะออกแบบดุดันหน่อย เพราะว่าไฟท้ายจะเป็นรมดำนะครับ ไฟท้ายเป็นรมดำแบบนี้ด้านในนะครับ นี่ทำให้นะครับ ทำให้รถดูมีความสปอร์ต ดูสวยดูดุดันนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ เวลาถอยเวลาเลี้ยวนะครับ มีอะไรมาใกล้เซ็นเซอร์อินฟราเรดตัวนี้ เขาจะช่วยแจ้งเตือนเข้าไปในรถยังคนขับนะครับ แล้วก็มีกล้องให้ครบเลยนะครับ มีกล้องให้ครบแบบนี้นะครับ มีกล้องด้านหลังให้อ่าประตูเป็นไฟฟ้านะครับ ประตูเป็นไฟฟ้านะ สวยหรูหรามากนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ดูได้เลยนะครับ ชัดทุกเม็ดทุกจุดนะครับ เดิมๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์สปอตต่างๆ ได้เดิมแท้หมดเลยนะครับนี่เดิมๆนะครับ ย้ำว่าเดิมๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ประตูได้เป็นไฟฟ้านะครับเบาะนะครับ นี่ตรงนี้ที่มีให้นะครับ เอาไว้ดึงนะครับ ดึงได้นะครับ ดึงแล้วก็พับลงแบบนี้ได้เลยนะครับ ทั้งสองจุดนะครับ นี่พับลงได้เลยนะครับ อ่านี่ครับ เป็นไง พับได้แบบนี้เลยนะครับ ออปชันให้มาก็คุ้มและครบเลยนะครับ จุดด้านหลังจะมี power เด็ดให้นะครับ พร้อมไฟส่องสว่างมีมาให้ครบเลยเห็นไหมครับ อ่า ก็ติดตั้งมาให้ครบนะครับเบาะด้านหลังนะครับ จะมีที่วางแก้วน้ำให้นะครับ ซ้ายและขวานะครับ ตรงห้องนี้จะเป็นช่องเก็บพวกอ่าเครื่องมือประแจนะครับยางรั่วยางแตกตรงนี้เปิดใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทางทางซ้ายนะครับ จะเป็นเครื่องมือแม่แรงนะครับ ทางขวาเป็นเครื่องมือเนาะอ่าทางซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะได้เป็นแม่แรงนะครับ แม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ไม่มี คำว่าเขาออกไปนะครับเดี๋ยวเป้ใส่ให้เพิ่มใส่เพิ่มให้นะครับ ไม่มีนะอ่าใส่ให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวดูแลจัดการให้นะครับ ใต้ท้องของเขานะครับ ออกแบบมานะครับ ก็ ช่วงล่างนิ่มนะครับยางอะไหล่ลูกลูกหมากเดิมอยู่ครบนะครับ ช่วงล่างได้แบบใหม่นะครับ นิ่มมากขับบอกเลยว่าทางขรุขระแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับ ISUZU นะครับ และโฉมหน้าโฉมตานะครับ ได้ใหม่ไม่ซ้ำใครด้วยนะครับ เบาะแถวสองนะครับ ได้เป็นเบาะที่สามารถจะพับได้นะครับ พับตรงนี้นะครับปุ๊บ นะครับ พับได้เลยหกสิบ สี่สิบนะครับ พับได้หมดเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง เป็นงานเบาะหนังทั้งหมดนะครับ เป็นงานเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ เอาไปใช้งานกัน แล้วก็จุดนะครับปลั๊ก เอ ซี สองร้อยสิบโวลต์นะครับ มีมาให้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ พร้อมกับ fast charge มีให้ครบแล้วเช่นกันนะครับ พรมกันเลอะอะไรมีให้ครบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของงานนะครับดีไซน์ตรงคอนโซลนะฮะจะได้เป็นเบาะเป็นหนังเนาะเป็นหนังหุ้มอย่างดีนะครับ สีจะเป็นน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน แล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับ สภาพเนี่ยคือกริบเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงนะครับ เทียบเท่าป้ายแดงเลยนะครับ โครงสร้างรับประกันให้ทั้งหมดแต่แกะยากนะครับ ไม่ต้องดูก็ได้ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเดิมนะครับ รถไม่มีชนอยู่แล้วนะครับ เรารับประกัน warranty ให้นะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับอ่าเบาะด้านหลังแถวสองนะครับ สวยหรูหราเลย แล้วก็มีจุดที่เป็นพวกอาจุดไฟตรงนี้ดูลงบนหลังคาเนาะก็มีให้ครบนะครับ เป็นปุ่มปรับแอร์นะครับ ไฟดาวไลท์นะครับอ่ามีให้ครบเลยนะครับ พัดลมนะครับก็ปรับได้นะครับสี่ระดับ แอร์เย็นฉ่ำถึงด้านหลังนะครับ เรียกว่าไม่รู้เลขแดงไม่ต้องห่วงเลยรถครอบครัวคันนี้เอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับ แล้วก็เบาะนะครับจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามานะครับ ขึ้นลงหน้าหลังนะครับนี่หกทิศทางนะครับ โครงสร้างรถสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างรถสภาพเดิมๆนะครับนี่เดิมๆรอยตา mark ตาปั๊มของโรงงานจากเดิมก็อยู่ครบเช่นกันนะครับนี่อยู่ครบเลยนะครับ สภาพนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับรถครอบครัวช่องนี้จัดได้เลยนะครับ ผมขายรถสวยรถเดิมมาตรฐานเกรด เอ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีออปชันที่พิเศษมาก็คือปุ่มเปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับ มีมาให้ครบนะครับ ปุ่มพัดลมนะครับ ก็มีให้เช่นกันนะครับ พัดลมด้านหลังนะอ่าส่วนเรื่องของพวกกระจกนะครับ ได้เป็นไฟฟ้าทั้ง สี่ บาน ออโต้หนึ่งบาน เซ็นทรัลล็อกมีมาให้ขับเกิน ยี่สิบ เดี๋ยวเขาจะล็อกให้เองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองให้สตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทดูนิดนึงนะครับ ให้ดูในเรื่องของออปชันตรงพวงมาลัยที่มีนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กด push start ที่เขาให้มานะครับปึ๊บอ่าติดเรียบร้อยนะครับ test แอร์ก่อนแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะ มีจอใหญ่ สิบ นิ้วแบบนี้ให้จอ touch screen ด้วยนะครับอ่าเครื่องเสียงรอบคันดังกระหึ่มนะครับ เครื่องเสียงรอบคันดังกระหึ่มแน่นอนนะครับ ระบบนำทางมีมาให้นะครับ Navigator มีให้ Apple CarPlay Android CarPlay Mirror Link มีให้ครบเห็นไหมครับระบบนำทางนะครับก็มีให้นะครับอ่าสามารถจะปักมงปักหมุดตรงที่บ้านได้เลยนะครับ วิทยุ ยู เอส บี iPod iPad Bluetooth ต่อได้หมดนะครับ และเข้าเกียร์ถอยนะครับปึ๊บขึ้นจอแบบนี้นะครับ ขึ้นจอแบบนี้เลยเห็นไหมครับ จอใหญ่มากเห็นชัดเจนนะครับ ไม่ต้องกลัวถอยชนนะครับ ส่วนแอร์นะครับแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะครับ และเป็นแอร์ dual ด้วยแบบดิจิตอลนะครับ เรียกว่าออปชันที่ได้มาคุ้มและครบเลยนะครับ แล้วก็มีระบบนะครับ Parking Sonar นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมนี่ครับ ช่วยช่วยช่วยในเรื่องการจอดติดตั้งมาให้ครบนะครับ ปุ่ม Auto Off นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันขณะจอดติดไฟลงไฟแดงนะครับ มีให้เช่นกันนะครับ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วนะครับ เอช เอ ซี ลงทางลาดชันนะครับ ช่วยผ่อนแรงนะครับ ผ่อนแรงเครื่องลงทางลาดชันก็มีให้ช่วยให้ด้วยนะครับ ลูกค้าเอารถไปใช้นะครับ ฟังก์ชันครบแบบนี้ ระบบความปลอดภัยได้เยอะขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่อง safety โคตรคุ้มนะครับ แล้วก็เลขไมล์ก็น้อยมากๆนะครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ มีระบบควบคุมความเร็วนะครับ ช่วยอ่าระบบตัวนี้เป็นระบบก็คือ Cruise Control มีมาให้อยู่ที่พวงมาลัยทางขวานะครับ พร้อมบอกระยะด้วยนะกะระยะได้นะว่าจะให้ผ่อนแรงเมื่อไหร่นะครับ นี่บอกได้สามระยะเลยนะครับอ่าไมล์หกหมื่นโลเท่านั้นนะครับ กระจกเป็นแบบปรับแสงออโต้ด้านหลังนะครับ พร้อมแสงกันแสงสะท้อนกลางคืนให้นะครับ ที่เก็บแว่นมีมาให้ไฟดาวไลท์ติดปกติเลยนะครับอ่าคันนี้รอบเครื่องสูงสุดที่ หกพัน รอบนะครับอ่าคราวนี้นะครับ ปุ่มเบรกโฮออโต้โฮมีมาให้นะครับนี่แล้วก็เบรกมือเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ เรียกว่าให้ออปชันมาคือคุ้มและครบมากนะครับ ในรถปีใหม่ออปชันให้มาเยอะนะครับ ให้มาเยอะเลยนะครับอ่าสวยจริงๆ คุ้มจริงๆนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ คราวนี้เรามาดูที่หน้าเครื่องบ้างอ่ะลืมเปิดฝาหน้าเครื่องนะครับลืมเปิดฝาหน้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับออปชันคุ้มและเยอะมากๆนะครับ คุ้มและเยอะมากๆส่วนเครื่องนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ นี่สภาพเดิมนะครับคันหน้าเดิมนะครับ นี่เดิมๆเห็นไหมอ่าเดิมๆนะครับคันหน้าเดิมของน็อตเดิมหมดเลยนะครับ ฝานะครับต่างๆเดิมคานหน้าไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ไม่มีชนนะครับนี่สภาพเดิมสีเดิมของน็อตดูได้เลยนะครับ เดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับอ่าเครื่องเดิมนะครับเทอร์โบเทอร์โบมีให้ครบนะครับ ตัวเครื่องนะเป็นตัวเดียวกับตัวตัวกระบะเลยเห็นไหมครับนี่ ตัวเครื่องเดียวกันนะครับ เลขเฟรมจะซีอะไรเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่มีหลังคา มีหลังคาต่อมานะครับ กับไม่มีเห็นไหมแค่นี้เองนะครับ ต่างกันแค่นี้นะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับ แต่ราคากระบะได้ถูกกว่านะเพราะการใช้งานต่างกันนะครับ อันนี้เป็นรถครอบครัวนะครับ เป็นรถครอบครัวนะอ่ารถเจ็ดที่นั่งนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อหาเป้ได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ทัก Line ไอ ดี หรือโทรหาเป้ได้เลยนะครับ ตัว Ultimate ปี สอง คันนี้ไมล์แค่หกหมื่นยังโสดยังว่างเพิ่งเข้ามานะครับ มีทั้งขับสองทั้งขับสี่นะครับ ราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้น สนใจติดต่อมาเลย วันนี้เป้ก็บอกว่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คันนี้แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปี สองหมื่นโลนะครับ ครอบคลุม สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ เรียกว่าครอบคลุมทั้งหมดเลย ดังนั้นไม่ควรพลาดโปรนี้ ใครได้รถสวยๆ พร้อมการ warranty รับประกันให้นะครับ แบบนี้ที่เราแถมให้โคตรคุ้มมูลค่าหลักหมื่นนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รีบติดต่อมานะครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ